นอกที่รถยนต์
เสียอันใดอันใดบ่กินอยู่อันใดบ่กิน
ได้นาฬิกาใหม่
ไปบ่นั่งยำงาจันทบุรีไปกับไส้อีหลีบ่นั่งมืออิน มันอยู่บ้านตั้งเมือง
ไม่ ลืมก่อน
หมอแคนอยู่ไสเนาะหมอแคน หมอแคนยึดกระต่ายแล้วฮะเนี่ย
เอาใหม่มากันน่ะ
แม่ถ้าแม่หาขายที่เลี้ยว
อันนั้นหมอแคนประดิษฐ์มาตายแล้ว
นาฬิกาเจ็ดโตการแต่งตัวพี่โก้สายสวยทุกครั้งน้องเจ้านี่ก็หนังทั้งจากเมืองนอกรถยนต์ขนออกใส่แต่ปากแต่ปามใส่แต่ของงามๆเพราะด้วยกันไปบ่นั่งยำงาจันทบุรีกับสายอีนี้บ่นั่ง
นี่ สวยสวย
เงินอยู่บ้านหลายหมื่น
โอ้ยโอ้ทอดแต่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
โทรศัพท์กับบริษัทแบตมาห้าเลย
เสียใจและ
เสียใจเลยโอ้ยแบตอยู่ขีดเดียวนี่อัดได้บ่นี่
เอาอีกก็ได้เอาอีกก็ได้จักก่อนมันก็ได้
นี่นาฬิกาเจ็ดโต
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมโอ้ย
เขาสอยก่อนเขาสอยก่อน
แบตเบิดพอนะ
สวยสวย
โอ้ยแบตเบิดบ่ได้เฮ็ดดอก
ตั้งแต่เป็นความปลายกรุงกระเทยลงพุ่งว่าถ้าโตมีลูกก็สวย
เบิดแล้ว
การแต่งตัวพี่โก้สายสวยทุกครั้งแล้วเช้านี้ก็หนังส่งจากเมืองนอกเมียรถยนต์ขนออกใส่แต่ปากแต่ปามใส่แต่ของงามๆเพราะด้วยกันค่ะไปบ่นั่งจันจะไปบ่นั่งยำงาจันทบุรี ไปอีนี้บ่นั่ง ข้าพระเจ้าลือชื่อจารีเป็นหมอลำดีดีมาแต่เก้าตั้งแต่องค์พระเจ้าเรียกที่โคดมผมจะไขมันลมมันผลกันทาเช่นแต่ว่าอกหักมันอยู่เรียนมีคู่เราบ่ต้องยานอ่านมูนี่เราบ่ย่อมถอยรู้จักไขมันน้อยแต่ตาบันตันฟ้าบูติแต่ตาถึงปงนำนิ่งไขมันบ่ระวังสายลงลงได้ ครับ ตั้งแต่แสมรถนุ่นเราอยู่บ่ได้โหนั่นแบบนี้จ้ะ
จบก่อน
บ่ได้ดอก ลำไม่หมดเลย
แจ้เอาไป
โอ้ยบ่มีหมอแคนเลยเนาะคันนี้แคน
แล้วเจ้าอีดอกจำปีเนี่ยมันได้ตัวนี้ว่า ว่าบ่เฮ็ดจักอย่างภาษาจำมีอันใดกะจำเล่นโบกเล่นเบียว่าบ่เฮ็ดจักยาเนี่ยแกนอนกินเมียเพิ่นออกเป็นเย็นหาสัตว์อยู่ใต้สัตว์ไปเห็นของไม่เป็นก็อยากไปอันแนวเมียจังให้มีหัวเล่นสู้เกิดเมื่อบ่อยู่กับฟ้าเขาดอนแล้วแล้วก็ฮอด
โอ้ยตกไปแล้วเด้อยังไม่
โอ้ยเมื่อย
บ่ได้ลำโดน
โอ้ยผมบ่ทันได้พอเคยขึ้นแล้วรถกินแล้วเนาะ
ลำจ้อย
มันใหญ่เนี่ยมันหันใจว่าท่านน่ะ
อันนี้กันนี่ล่ะ
ไม่มาว่าไงเนี่ย
ฟังได้เจ้าอีดอกบักนาวที่บ่เคยมักสาวปันนี้สักเทื่อพ่อแล้วเห็นรถเรือปันบาปาโปงมาพวกเนี่ยหยดหลงหลงไหลสวยพ่อเจ้าเสียวได้บ่เว้าได้คนสวยที่เนี่ยเคยถูกหวยรางวัลหลายบาทหนึ่งเป็นคนฉลาดสองมีปัญญามีเงินอัดกันตาไปหมดทุกอย่างบ้านเก่าอยู่บ้านเก่าอยู่บ้านเก่าอยู่เมืองลางจันทบุรีเรือลงสีรถยนต์ขนส่งค่าที่หนึ่งขึ้นปงได้หลายสิบพันมีรถบัสเก่าคันรถเก๋งอีกด้วยค่าจังไดบ่ไว้ขาย
บ่ได้สิช่วย
ขายได้เงินเกือบถุงหน้าละหลายหมื่นร้านที่อยู่แห่งอื่นจังหวัดสงขลาแจกจังหวัดตากยาที่สูงเก่าจันที่ลงต้มนำกันบาดันสูหน้าซึ่งแต่หน้าเรียนขาแต่ฉันที่โต
ก็ดีใจหลายเนาะ โอ้ย ลำดีได้ใส่นาฬิกา
บ่
นาฬิกา
บ่ทันได้ยกอ้อยยกคู อันนี้เอาน้อยๆ แม่ อันนี้ว่าได้ยกอ้อยยกคูเท่านั้นแหละ
เอาให้ยายกินน้ำ
น้ำสีๆ บ่มีติ
อันนี้ว่าทันได้ยกอ้อยยกคูซื่อๆ เด้
เอาบ่
อันนี้
นายแพทย์
เออ
นายแพทย์เนี่ย นายแพทย์
อันนี้เรียนนะ อันนี้นางพยาบาล
ดีแล้ว
เอาให้นางพยาบาลคนในลูกคุณเนี่ย หลานคุณเนี่ย
ได้กินน้ำสิเนี่ย
จักปีจบ จบ
เรียน 6 ปี
เรียนจนหัวหงอกพุ้นละ
ได้ถ่ายครับ พี่ตายครับ
ก็ยังว่าโทรมาบอกอยู่เด้ คือบ่อยู่
ไปไส มึงว่ายังบ่ฮู้อยู่ไปไส
บอกอาจารย์อยู่มื้อเช้าว่าพากันมา
เออ นั่นล่ะ เขาไปไสบ่ฮู้เลยติน่ะ
บ่ อยู่บ่ทันเขา